เราเราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่ที่มันจาคีรี
วันนี้จะพามาลงปลาเดี๋ยวพามาลงนามีปลาสุลต่านแห่งประเทศไทย พื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ใกล้เขาเหลียงซาน ก็จะมีปลาฉลาม ปลาช่อนกับปลาหมอ
ผมว่าปลาน่าจะเยอะแหเราอยู่นี่
เอานี้เรามาหวานนะ อยู่ไหนในช่าง
ไอเปิดหลับป่ะแม่
สวัสดีครับ อยู่ที่เราอยู่ที่ไหนวะ
เนี่ยถามถามคนข้างหลังนั่นแหละ
เราเราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่ที่มันจาคีรี
มันจาคีรี
ใช่
คือคือที่ไหน
ขอนแก่น
อ๋อ
ที่ขอนแก่นเนาะ
ใช่อำเภอมันจา
วันนี้ช่างฤทธิ์จะโดดลงไปจับปลาช่อนให้ดู
วันนี้เรามาถึงที่นานาใครเนี่ย
นาท่านสุลต่านแปดสิบไร่เก้าเขาเรืองซาน
นาสุลต่าน นี่นี่เดินมาดู
อันนี้มาพร้อมกับเปอร์โยเนี่ย
นี่เราอยู่อยู่ที่นาใครครับเนี่ย
เอ่อนาสุลต่านแห่งประเทศไทย พื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ใกล้เขาเหลียงซานเอ้ยตรงนี้เท่าไหร่ร้อยกว่าไร่ร้อยกว่าไร่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบไร่ใกล้เขาเหลียงซานเป็นพื้นที่ของเราเอง เราเลี้ยงไฮยีน่าหมาป่าไดโนเสาร์ตัวเหี้ย
เบอร์ แม่เปิดเหรอแม่
ทุกอย่างเลย ตัวเหี้ยแถวๆนี้เยอะมากเลยเนี่ยอย่างเช่นไอเด็กพวกนี้
เยอะนะเยอะเยอะ
ไอ้นี่ยังไม่นอนเลยไล่รถทั้งคืน
แล้วเรามาทำอะไรกันเนี่ย
เราจะมาวันนี้จะพามาลงปลา
ปลา
ใช่ลงปลาที่นามีนาอันนี้คุณแม่คุณแม่
มีนะมีปลาปะ
นี่คุณแม่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพามาลงลงนามีปลา ลงปลา
ลงปลามีนา
มีอันนี้ก็คือเป็นปลาที่เราเลี้ยงไว้ก็จะมีปลาฉลาม แล้วก็มีมีปลาอะไรบ้างวะแม่ที่เราเลี้ยงไว้
ปลาช่อนปลาหมอมีแค่นี้แหละ
ปลาช่อนกับปลาหมอ
เอาแล้วฉลามเมื่อกี้
อ่าหมู <laughs> มีปลาดุกด้วยปลาดุกมีปะปลาดุก
ยิงมันก็ไม่กัดแต่เราไม่คุ้นกับมัน
มีปลาดุก
ถ้าถ้า
ไม่รู้ไม่รู้อยู่ในน้ำคุณอะ
ปลานิล
ถ้าวันนี้เราเราไม่ได้เราไม่กลับนะบอกไว้เลย
อ่ะดูด้านน่าจะไม่ได้กลับแต่ว่าก็ถ้าตกไม่ได้เดี๋ยวหว่านแหดีกว่า
แหเลยนะ
เรามีแห
วันนี้เราพักเรื่องรถใช่ไหม
พักเรื่องรถแต่ล่าสุดก็ไปหว่านแหที่ไอ้แปดริ้วมาเหมือนกันนะ
นั่นแหละแหอีกแล้ว
ปลาตะเพียนบานเลยได้มาบานเลย นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไอ้ไอ้ไอ้ยักษ์พาเนี่ยเห็นไหมพาทำ
เดี๋ยวเริ่มดูคนเริ่มแล้ว
ถ้ากูเป็นคนตีเบ็ดนะกูบอกเลยว่าดอกเดียวได้เลย
ดอกอะไรได้อะไร
กูตีดอกเดียวได้เลย
ได้อะไร
ได้ขอนไม้ได้อะไรขึ้นมา เห็นนะ
ป้าดมันก็ไปไกลแต่
มันก็ทำอย่างนี้แหละหมดวันอยู่อย่างเงี้ย
โยนไปยังไง
อ๋อย้าย
เป็นสไตล์แม่แล้วเราเรือเราอยู่ไหนแม่เรือ
เรือนั่นไงที่ มีลูกอันนั้น
อ่ะมันจมเหรอ
จมไว้ไม่มีใคร เอ้า
ถ้า
ซีดูนั่นน่ะ
พูดคำนี้กูคงจะได้ลงว่ายไปเอาแหละกูว่า ช่างวิทย์ไหนๆก็ไหนๆแล้ว หนูรักช่าง เอาเรือขึ้นมาให้หน่อย
แม่มาเจอปัญหา
ไม่ใช่ปัญหาของกูใช่ไหม
อ๋อ
ตอนนี้เราก็มาตกปลาก่อนนะครับคือเราจะเอาปลาช่อน
สองกล้องแล้วบายช่าง
อย่าเตะแม่เดี๋ยว
ดูดูจากทรงแล้ว เขาเรื่องครับผมว่าปลาน่าจะเยอะ
ชุมอยู่
เดี๋ยวลอง เราอยากเขาตีปลาไปก่อน สักพักหนึ่งเดี๋ยวถ้าปลามันไม่กัดหรือว่ามันไม่กินเดี๋ยวเราค่อยแห่
เราเอานี้เรามาหวานนะ
แห่แห่ตรงนี้
จริงๆเราจะตกแหละถ้าไม่ได้จริงๆก็คือหวาน
นี่แหละจริงๆอะเรามาตกไงถ้ามันไม่ได้ไงเราก็ต้องเราต้องเล่นอย่างนี้แล้วไง
พอไม่รู้เดี๋ยวถ้าไม่ได้คือไม่รู้กินอะไร
ใช่แต่ตอนนี้ฝนลงเม็ดละ
Okay.
ฝนตกละตอนเนี้ย โอเคเราไปดูตอนได้ปลากันดีกว่า
ก็คือบิน สามร้อยหกสิบองศา
ลงไปแล้ว
มันจะเข้าไปได้ไง
ดูทรงนี่ <laughs> อย่าทักอย่าทักอย่าทัก
เดินมาแกะนี่
ดูลีลารอดูลีลาเลย
เดินมาตรงนี้
ฝั่งนู้นเขาก็เหวี่ยงเบ็ดอยู่ โอ้ดูดูท่าดิ <laughs> ถ้าได้ปลาเยอะถ้าได้ปลาเยอะต้องดูท่าไว้นะนี่
ทำอย่างนี้ใช่ไหม
Two thousand years later.
มาแล้ว
เฮ้ยช่างวิทย์แบบว่าทนไม่ไหวอ่ะทุกคนก็แบบว่าตากแหแล้วตอนเนี้ยเบ็ดไม่ตกก็แหอย่างเดียวนะครับผม ฝนก็ตกด้วยนะไม่รู้ว่าจะได้กินปลาหรือเปล่านี่รอรอดูที่ช่างวิทย์จะได้
Okay.
เดี๋ยวก็รู้
มาเลย
ว่าได้ปลาหรือเปล่า
มาดูกันว่าสายสายตกกับสายหวาน
กูอยากโดดน้ำเพราะแห้ง ช่างวิทย์อะ ไปนอนอยู่คอกวัวคอกควายก็ไปนอนมาแล้ว เมาเราไปว่าได้
เป็นไงบ้างช่าง
ได้ปะ
ได้มาไหม
ซี่หาโตป่ะนะ
ฮะ
ซี่หาโต
แน่นบ่
Okay.
ดูอยู่ ไปแล้ว
บ่ได้ยังไง รถเจ็บ
ไหนปลา ไม่รู้แก่
ท่านท่านติดเสา ลงเรือก่อน
อ้าว
ลงเรือก่อนนี้เนี่ยนี่เนี่ยไป
ไม่ได้ปลาครับ
กินเนาะ
กินแล้วนะ ปลาซาน ลงไปนี่จมเลยนะลูกพี่
เป็นไงบ้างช่างวิทย์ ผล
เอาหอดเลย จมเลยดิ เดี๋ยวอยู่ด้วยกัน หามึงเอ้ย เอาเลยเลย ยาก เดี๋ยวไปไปไป
เอาแล้วลุยแล้ว
เลิกเต้าเลย แค่ออกดิ เลิกแต่ว่า โอ้มันมีแต่ปลาน้อยเนี่ย
ลงไปเอาเรือแล้ว
แต่ปลาที่ว่าตัวน้อย
เออ
เดี๋ยวคือขับโอ้ยมันต้องเอาขึ้นมาก่อนไหม ช่างวิทย์เอาเข้าลำนี่มาก่อน
ช่างวิทย์เขากำลังจะเอาเรือนะ ที่เกือบตกน้ำไปแล้วอ่ะ
ช่างวิทย์เอาเรือมาหนูมีหลอด เรือมาเลย
เอาแล้วใครมีไฟทีเนี้ย
ต้นกลางมีไฟผู้ใดมีตัน
คนละอะไรคนละคนละไม้คนละมือ โอ้ช่างช่างโดนสจหลอกมาเอาเรือนี่
โดนสจหลอกแล้ว
อาจจะมีปลาก็ได้นะ
โอ้โหดูบอกจะลงกับเรา จะได้เดี๋ยวลงมาเนี่ยเปียกไปเหนียวเอาเข้ากันยัง เข้ากันยัง
อาจจะมีปลาก็ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไป ไม่ยืนทำอ่ะ
มาแล้วเรือ
หลอดดิหลอด
หาไฟกันครับ
มันต้องพลิกน้ำมันออกใช่ไหม ยังก่อน
ไม่ห่วยข้าวเดียว
ไม่ไหวว่ะ มันต้องเอาขึ้นไปเรื่องก่อน
คนหนึ่งยกข้างนู้นคนหนึ่งยกข้างนี้ เรือลำนี้ไม่ได้ขึ้นมากี่ปีแล้ว
แม่งเอ้ยผู้ใดมากินอันนี้ไหม รีโอ เอาโว้ ตั้งเรือกูมาล้างเรือให้
ขึ้นแล้ว
ขึ้นได้แล้ว มายังมายังแนวคัด
ไม่ทันช่างวิทย์แล้วนี่
พี่หลีถ้ามีเครื่อง steam ได้ฉีดบาเดียวหลุดออกมาเลยนะ
โอ้โห หัวทิ่ม
มันเน่าแท้
ไม่กวาดได้ไหมครับอัน
ไปไอ้นี่ก็ได้กวาดนี่แหละ ลูกแม่น้ำพี่หลี
มีทำมีจัดทรงด้วยเหรอ แผ่นดินหาย ได้กี่ตัวแล้วช่าง
ได้สามตัวแล้ว
สามตัวใหญ่เลยเท่าแขน
เอาเรือเข้าเลยไล่ออกมาเลย
ไม่เล่นแล้วลูก
แต่สรุปวันนี้หน่อยช่างวิทย์โอ้โห
นี่ครับ
หายกันไปทั้งวัน
วันนี้ จากที่เราตกปลาตีเหยื่อปลอมปลาไม่กัดแต่ปลาปลาในบ่อเยอะมาก แล้วเราก็มาหว่านแหหว่านแหเป็นไง
สามตัวสี่ตัว
ตัวแล้วเป็นไงอีกอะ
เรือคว่ำ
จบเลยเรือ
คนหนึ่งหว่านแหคนหนึ่งหันหลังคว่ำทั้งเรือเลย
สุดท้ายเราต้องออกไปซื้อตะข่ายออกมา
ผลงานนี่
ผลงานเป็นไง
มากกว่าตอนเช้าที่เสียเวลาไปทั้งหมด
เยอะเยอะมาก
คนละเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยค่อยไปทำอะไรกินกันที่บ้านสจ
ได้แล้วเดี๋ยวไปดูว่าจะทำเมนูอะไร
แล้วก็
แต่ว่ายังไม่ได้สั่งเลยนะ
ฮะ
ที่จูนแพ้
ถ้าได้หมดทำอะไรก็ได้
ได้เลยถึงบ้านก่อนถึงบ้านก่อนเดี๋ยวเคี้ยวใบยันเลยกูบอกให้
ก็สำหรับวันนี้ครับถ้าเราไม่ได้สจในเมื่อวันเราก็ไม่มีบรรยากาศบ้านๆสนุกสนุกอากาศที่สดชื่นนะ
อืม
สไตล์แบบเราบ้านๆมาก
ต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ย
ที่เนี่ย
นี่สุดแล้วบ้านสุดแล้วเป็นเป็นบรรยากาศบ้านนาเขาเรียกว่าบ้านนา
ใช่บ้านนาก็ได้ได้ได้เรียกว่าแบบได้หวนคืนบ้านอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศที่มันสดชื่น
เอาอย่างนี้ดีกว่ารอบหน้าถ้าได้มาเดี๋ยวจ้างพญานาคมาสองลำ
เอาเลยนะ
สางสะเลยแล้วเดี๋ยวเอาปลาลงใหม่
ล้างปลาออก
ล้างปลาออกแล้วปลาลงใหม่แล้วเดี๋ยวพอจังหวะที่ปลามาใหม่ตอนนี้มันละ
มันนะ
มันเลย
จัดไปเลย แล้ววันนี้ก็ปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกกัน
โอเค
วันนี้ก่อนที่จะปิดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะ วินลามินทาไปแล้วครับสวัสดีครับ